ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆหลับตาเบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวหรู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะแค่ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็ทำแจองเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆน,งน,งนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะอย่างเบาๆสบายๆแต่ใจไปตรงกลาง ฐานที่เจ็ดอย่างเบาเบาสบายสบายตั้งเบาเบาตั้งผ่อนคลายตั้งสบายสบายแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใส อาใจอย,ยู่ในกลางดวงใสๆใสอย่างเบาๆสบายสบยค่อยๆนึกนึกธรรมดาธรรมดาเหมือนนึกถึงภาพที่เราคุ้นเคย เช่นภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดอกบัวดอกกุหลาบอะไรต่งางรืน้นมินต้นนึกธรรมดาง่ายๆสบายๆเป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆ อย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะที่เราคุ้นเคยที่เราชอบและง่ายสำหรับการนึกเริ่มต้นในสิ่งที่ง่ายๆก่อนชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนแม้จะนึกได้อย่างโลลัวลาง,ลง ชัดน้อยก็ลืมตาเห็นก็ไม่เป็นไรเพราะสิ่งที่เรานึกนี้แค่เป็นบริกรรมมณีมิตรที่ยึดที่เกาะของใจเราเพื่อแจงเราหยุดนิ่งหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ สำหรับผู้มาใหม่ก็ต้องค่อยๆนึกไปอย่างง่ายๆสบายๆแล้วก็ะจายเย็นๆอย่าไปเน้นภาพอย่าไปเค้ฑภาพมีให้ดูแค่ไหนหรือนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน ้องกับปละคองใจให้เย็ดนิ่งได้ริกรรมภาวนาในใจเบาวๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง โดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะเหมือนเป็นเสียงที่มาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณผ่านกลางกายของเรามากลั่นจิตกลั่นใจของเรานะให้ใสๆ ไอ้บริสุทธิ์จากสัพพกิเลสทั้งหลายเนี่ยแต่ทุกครั้งที่ภาวนาสมัมมาแรงเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสอใจัย,ยู่ในกลางดวงใสใส อย่างง่ายๆสบายๆใจเย็นเย็นหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆในอริยบทสมาธิไอ้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราขนาดไหนก็ได้เนี่ยที่เราชอบนจะจ๊ะ แต่เราคุ้นเคยนะถนัดดวงแก้วก็เอาดวงแก้วถนัดองค์พระก็เอาองค์พระแต่ก็ต้องภาวนาสมมรหังไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งและมันทิ้งคำภาวนาไปเอง หรือจนกว่าใจเราอยากหยุดนิ่งเฉยเฉยไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปอยากนึกถึงแต่ดวงใสใสหรือองค์พระใสใสหรือหยุดใจนิ่งเฉยเฉยแต่เคยความรู้สึกว่าอยากจะอยู่อย่างนี้ ไม่อยากจะภาวนาต่อไปเราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมารหัอีกแต่พัามาใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราถึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะหรือใครคุ้นเคยอยากจะอยู่นิ่งๆ ไม่นึกไม่คิดอะไรทั้งสิน้นไม่อยากจะภาวนาด้วยก็ให้นิ่งใจเฉยคือนิ่งนิ่งนมนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสใสใจเย็นๆนะจ๊ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่มาใหม่ฝึกใจให้หยุดนิ่งให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลางกายทานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ตังคารให้นำใจไปหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยระ้ะวศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนะี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของทางสายกลางภายในเป็นต้นทางของเส้นทางแองพระอริยเจ้าที่พระอริยเจ้า ท่านหยุดใจนิ่งแล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในในกลางกายของท่านในตำแหน่งนี้การบรรลุมรรคผลนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เริ่มอยู่ที่ตรงนี้เนี่ หลังจากที่ท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนั่งอย่างเดียวตั้งสัตยาธิษฐานว่าเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันถ้ากว่านับทุกข์ไม่ได้ก็ยอมตายนิ่งอย่างเดียว ทุพละองค์กเหมือกันหมดทําอย่างนี้แม้แต่พระเดวหลวงปู่ของเราพระบุปราบมานทางการนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้นะไม่ได้ตายเถอะนิ่งอย่างเดียวใจสวนกลางกายฐานที่เจ็ดพอถูกส่วน ใจก็จะหลุดจากกายหยับจากลมหยับหยับมันจะเคลื่อนกข้ไปสู่ภายในตกโซนเข้าไปเหมือนหล่นจากที่สูงแล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมาดวงธรรมที่มีอยู่แล้ว แต่ถูกบทบังดินิวรนทั้งห้ามีการประชันทะพยาบาทเป็นต้นทำให้เราหลับตาแล้วมันมืดใจมันฟุง้งก,กระจายไปในที่ต่างๆแต่พอหยุดนิ่งได้เมื่อไม่ยึดเมื่นถือมั่นในสิ่งใดเนี่ย ก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็น ยงใหญ่กขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้วแต่กำลังบารม,มีของเต่ละท่านที่ไม่เท่ากันแต่จะเป็นดวงใสๆลอยขึ้นมาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณเป็นความสุขที่แท้จริงมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ของใจดวงธรรมนั้นจะใสอย่างน้อยเหมือนน้ำใส,ใส หรือเหมือนกระจกใสๆหรือเหมือนเพชรใสๆหรือใสเกินความใสใดๆในโลกแล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวนันแต่ว่าไม่จ้าตาไม่แสบตา ใสยเย็นมันแสงจันในคืนวันเพ็ญน,นิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะี่นี่คือดวงปฐมอมมักหรือดวงธรรม,มานุาสธาสติปฏธาเป็นปากประตูไปสู่อายตันนิพพานเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายธนานิพพานี่ประสัมมอสมุทจจาทุกพระองค์พระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้อย่างนี้แล้ถ้าก็หยุดนิ่งอย่างเดียวเลื่อยไปเลยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งไว้อย่างสบายสบาย ไปในกลางดวงใสใสย,ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้งดวงธรรมก็จะขยายกว้างออกไปจุดกลางดวงธรรมก็จะขยายเป็นดวงใสใสที บริสุทธกว่าสว่างกว่าละเอียดปราณีตกว่าเพิ่มกั้ไปอย่างนี้เพิ่มกข้าไปเรืเ่อยๆท่านนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกทั่งเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเดินตามรอยท่าน ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้นท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นคือดับทุกข์ได้พ้นจากความทุกข์ได้นิ่งอย่างนี้เรื่อยไปกระทั่งเข้าไปถึงกายธรรมที่อยู่ภายในซึ่งเป็นตัวพระรันตนาัร เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเรานั่นแหละเป็นระแวใสใสสวยงามมากเกตดอกมัวตูมจะใสจะสว่างอยู่ในกลางกายของรเรานี่ยแหละ นั่นแหละคือที่พึ่งที่ระล,ลึกของเราเพราไปถึงตรงนั้นแล้วดับทุกข์ได้ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยมีความสุขเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่ควรระลึกนึกถึงเพราะนึกแล้วมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจมีความบริสุทธ และก็มีความรู้แจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้งเห็นแจ้งเพราะว่าท่านมีธรรมจักขุรู้แจ้งว่าท่านมียาณาัสนะจักขุยานปัญญาวิจาแสงสว่างรโรมประชุมอยู่ใน กลางองค์พระธรรมกายนั่นแหละนี่คือสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรายังแข็งแรงอยู่ยังพอมีเลี้ยวมีแรง ก็ควรจะแสวงหาที่พึ่งภายในให้ได้จะได้ปิดอาบายเปิดประตูสวรรค์มีสุขในปัจจุบันและกระดับทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ให้กลั่นจิตกลั่นใจให้ใสใสในการทำใจหยุดใจนิ่งนั่งกล่าวนะจ๊ะต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ